หน้าบ้านเราตรงนี้ก็จะมีสวนดอกไม้นะคะ ตรงข้างๆนะคะ ก็จะเป็นร้านค้าค่ะ หน้าต่างบานเนี้ย สามพัน ยูโร ก็ประมาณแสนกว่าบาท แสนกว่าบาท
แสนกว่าบาท
ในส่วนมนุษย์แม่อย่างดิฉันเองนะคะ ก็ไม่เคยย่อท้อต่อการทำอาหารเลยถึงมันจะไม่อร่อยยังไงแต่ดิฉันก็มีใจรักที่จะทำให้ลูกให้ผัวกินค่ะ
ถึง อันเสร็จ
วันหนึ่งต้องสำเร็จให้ได้
ฮะ
เออ
พี่กับน้องแอบเต้นกัน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อาจจะเสียงดังนิดนึงเนาะ เพราะว่าเด็กๆไม่ได้ไปโรงเรียนค่ะ ที่โรงเรียนมีประชุมหนึ่งวัน ดังนั้นวันนี้ก็เลยจะ อาจจะแบบภาวะไม่ปกติ หรืออาจจะปกติ เออ มันเป็นภาวะปกติแหละของที่บ้าน ก็คือจะเสียงดังเนาะ เมื่อวานเราไปบ้าน เอ่อ ลุงคองมา ลุงคองเขาทำบาร์บีคิวให้กินเยอะมาก แล้วที่มันเหลือก็จะเป็นพวกไก่เยอะมาก แล้วลุงคองก็ให้ผักมาอย่างเงี้ย ผักสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ก็เลยคิดว่าจะเอามาทำเป็นเมนู เอ่อ ลาบไก่นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหมูปิ้ง เอาให้เด็กๆกินกับข้าวเหนียวเนาะ เสร็จจากตรงนี้นะคะ เดี๋ยวแม่จะพาไปชมดูรอบๆบ้าน เพราะว่าเคยสัญญาเอาไว้นานแล้ว นานแล้วว่าถ้าครบ สองหมื่นซับแม่จะพาชมรอบๆบ้าน คือจริงๆเราไม่ได้มีจุดประสงค์อะไรนะคะ ที่แบบว่าอยากจะโชว์บ้านหรือยังไงเราไม่ใช่นะคะ แม่ก็อยากให้รับชมเป็นแนวทางเนาะ ไว้แบบว่าไว้วิเคราะห์พิจารณาบางทีแบบเห็นเห็นหลายๆคนโดนหลอกว่าฝรั่งคนนี้รวยฝรั่งคนนี้ยังไงก็ให้ดูครอบครัวเราเป็นตัวอย่างนะคะ ก็คือครอบครัวเราเป็นครอบครัวที่ปานกลางค่ะ เนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปทำกับข้าวกันเลย
ผักแม่ก็หั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ไก่เดี๋ยวเอามาหั่นแล้วก็เอามาคลุกเลย พี่คองอะค่ะเขาให้ต้นกล้าของผักขึ้นช่ายมา คือแม่ก็เอามาปลูกแบบแยกแยกแยกนะคะ เอาไว้ทาน เวลาอยากกินเราก็ค่อยไปทาน เอ้ย เวลาอยากกินเราก็ค่อยไปเด็ดกินค่ะ นี่ค่ะทุกคน เฮ้ย ผักสวนผักของดิฉันเอง ของอีแม่เองนะคะ นี่ ก็หวังว่ามันจะเกิดนะคะ แล้วก็มีสะระแหน่ด้วย อืม ตรงนี้ <laughs> ต้องรดน้ำต้นไม้ เดี๋ยวต้องมารดน้ำต้นไม้นิดนึงเนาะ ตอนนี้เด็กๆกำลังแอบเต้นกันค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูเด็กๆเต้นกัน <laughs> อยู่บ้าน เต้น พี่กับน้อง พี่กับน้องแอบเต้นกัน ไอเพลงตัวนี้เขาก็จะเป็นเพลงที่เขาฮิตมาก ก็คือเป็นเพลงลาวา ก็คือ ถ้า ถ้ามัน ถ้าเขาบอกว่ามีลาวาให้ขึ้นไปข้างบนโต๊ะหรือเก้าอี้หรืออะไรก็ได้ที่ไม่ให้เหยียบบนพื้น เพื่อที่จะไม่ให้โดนลาวาค่ะ หมูปิ้งเราจะย่างใส่กระทะนะคะ นี่ชับ ใส่น้ำมันนะคะ เอาให้เด็กๆทาน ชับ โอ้ย นะคะ หมูปิ้งเริ่มได้แล้วจ้า สีเริ่มได้แล้วนะคะ อืม เริ่มได้แล้ว หั่นหมดเลยนะคะ เดี๋ยวตอนบ่ายนี้นะคะ เดี๋ยวป๊าป๊าเขาก็จะมาทานข้าวอาหารกลางวันที่บ้านนะคะ แม่ก็จะทำลาบไก่นี่แหละให้พ่อกินเลย อืม แต่ว่าไม่ใส่พริกนะ อืม เพราะว่า ถ้าเขากินเผ็ดเยอะๆอย่างเงี้ย เขาจะแบบเป็นจุดๆ <laughs> ขี้ไหล อืม แครอทด้วยนะคะ แครอทชึบ เอาใส่อีกชับ เสร็จแล้วค่ะ นี่คือหน้าตาอาหารของสองแสบนะคะ
Wat is die?
หมูปิ้งไง อืม หมู
Echt?
ใช่หมูปิ้ง อ่า อะไรนะ อะไรอร่อยนะคะ
Dat ook niet.
อันนี้อร่อยเหรอ อื ม
Ik kan er nog zo hebben.
ไหนตรงไหนอร่อย ตรงนี้เหรอ ว้าว
Dat
<laughs> อ ร่อย
Mama kon nog niet opzetten die.
อืม พี่ฟินอร่อยไหมอืมกินแครอท อันนี้หน้าน้องฟินไปโดนแพ้นะคะ ดูสิ ขี้เหร่เลย แพ้ทั้งตัวเลยตรงนี้ พี่เอมิลี่เขาขอหอมเจียวค่ะ เอาใส่อีกอ่ะ เดี๋ยวเอาใส่ เอาใส่เอง อ่ะ ชอบกิน อ่ะ โอเค เสร็จแล้วค่ะ ลูกมาทำอะไรลูก อะไรนะครับ iPad เสร็จงานบ้านนะคะ เด็กๆก็อนอัวนะคะ จะเอา iPad อ๋ออ่ะ ให้เขาไปเถอะ วันนี้ขอวันหนึ่ง อืม เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มปรุงกันเลยนะคะ ตอนนี้คือเครื่องเตรียมไว้หมดแล้ว เดี๋ยวป๊าป๊าจะเข้ามากินข้าวแล้ว แม่ก็ต้องรีบทำค่ะ เด็กๆก็ได้กินอาหารเรียบร้อย แม่รอกินทีหลังเนาะ มนุษย์แม่ค่ะ ใส่ผักลงไปใส่น้ำตาลด้วยแม่ชอบแบบรสหวานหวานเปรี้ยวๆหวานๆหน่อย ใส่พริกไทยให้ป๊าป๊านิดนึงจะได้มีรสเผ็ดๆนะคะ ใส่ผงบาร์บีคิวด้วยนิดนึง ไม่ใส่พริกเราจะใส่ผงบาร์บีคิวแทนนะคะ บีบมะนาว ข้าวคั่วใส่ไปนิดนึง น้ำปลา นะคะนิดนึงชึบ ผักชี ใส่ หอมทอดนะคะคลุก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  เป็นอันเสร็จค่ะของป๊าป๊านะคะเสร็จแล้วของเราอะค่ะไม่ใส่พริกนะคะเราจะใส่ผงบาร์บีคิวลงไปนะคะให้ป๊าป๊าก็จะมีรสชาติแบบเผ็ดนิดๆแต่ไม่เผ็ดมากฝรั่งกินได้ค่ะ ใส่เป็นผงบาร์บีคิวไปเลย ชิมก่อน อืม อร่อยไม่เผ็ดอะค่ะ ฮัลโหล <laughs> ป๊าป๊ามาแล้วค่ะอาหารก็เสร็จพอดีเนาะ อืมเสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ เป็นไง ชิม ฮะ อีพ่อบอกว่า ก็พอกินได้งั้นงานรสชาติเออแต่ว่าแห้งไปนิดนะเอออะจะบอกว่าไม่อร่อยก็ไม่อร่อยก็เกรงใจเมียไงคะทุกคนโอเคค่ะเดี๋ยวแม่จะพาเด็กๆนะคะไปปั่นจักรยานข้างนอกบ้านนะคะเดี๋ยวแม่จะพาดูรอบๆข้างหน้าบ้านนะคะมันมีอะไรบ้างเนาะโอเคไปกันเลย นี่ก็คือหน้าบ้านเรานะคะนี่เด็กๆก็ มาปั่นจักรยานตรงนี้ค่ะตรงข้างๆนะคะก็จะเป็นร้านค้าค่ะตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะคะ หน้าบ้านเราตรงนี้ก็จะมีสวนดอกไม้นะคะสวนของสาธารณะตรงนี้ นี่บ้านของเราเป็นบ้านเดี่ยวนะคะเอ้ยบ้านเอ่อเป็นทาวน์เฮาส์สองชั้นสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องรับแขกแล้วก็สนามเด็กเล่นสนามหญ้านิดนึงค่ะ เอ้ย เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะเข้ามาก็เป็นทางเข้าบ้านนะคะตรงนี้เป็นบันไดเดินเข้ามาก็ปุ๊บเป็นห้องรับแขกนะคะ บ้านจะรกมาก นี่ ทะแดนอันนี้แม่จะนอนตรงนี้ค่ะ พี่เอมิลี่พี่เอมิลี่เอมิลี่ปีนอะไรตรงนั้นน่ะลูก ฮัลโหล สภาพบ้านตอนที่เรามาที่นี่ครั้งแรกนะคะ ก็จะเป็นบ้านเก่าหมดเลย เรามา renovate ใหม่เลยนะคะ อย่างกระจกตรงเนี้ย หน้าต่างตรงเนี้ย เปลี่ยนอยู่ที่ สองพัน สองพัน ยูโร ประมาณ สองพัน ยูโร ก็ประมาณเกือบ เจ็ดหมื่น กว่าบาท และนี่ก็เป็นห้องรับแขกนะคะ ห้องทานข้าว นี่ ทุกอย่างคือรกมาก ตู้นี้นะคะ จากเมื่อก่อนคือแบบ ไม่เคยมีอะไรมาวางไว้เลย แต่พอมีลูกปุ๊บ ทุกอย่างคือเป็นของลูกหมดเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ อะไรก็ช่างของเล่นค่ะ เป็นของลูกหมดเลย ก่อนที่เราจะมีลูกนะ สภาพบ้านเราจะไม่เป็นแบบนี้ค่ะ พอมีลูกปุ๊บ สภาพบ้านเราก็จะเปลี่ยนเลย คือรกมาก <laughs> คืออะไรจะไม่แบบ ไม่อยู่เป็นที่เป็นทางค่ะ นี่รูปแม่นะคะ ตอนสาวๆ ตอนที่ว่าป๊าป๊า puppy love แม่ก็ตอนนี้แหละ มาดูตัวเองตอนนี้ เฮ้ย ไม่อยากจะพูด <laughs> เรียกกลับขึ้นมาไม่ได้ละ ไม่ ไม่ได้แล้วนะ หุ่นแบบนี้ <laughs> นี่ห้องครัวนะคะ นี่ก็เป็นห้องครัวของเรา นี่เจแนน นี่ <laughs> ทุกอย่างพังหมดค่ะ <laughs> พังหมด มันนานแล้วเนาะ เชิญ ตรงนี้ก็ ถังไอ้บัคนะคะ ของเด็กเล่นของของลูกของเล่นทั้งนั้นเลย ส่วนตรงนี้ก็รูปพี่เอมิลี่นะคะ รูปพี่เอมิลี่ บ้านหลังนี้นะคะ เราซื้อมามือสองเนาะ คือเราอยู่มาได้ประมาณ เอ่อ ประมาณน่าจะเจ็ดแปดปีแล้วนะ ที่เราอยู่ที่นี่มาค่ะ คือครอบครัวเราเริ่มต้นจากศูนย์เลย เรามาอยู่ด้วยกันแม่มาแต่งงานกับคุณแอนดี้นี่คือไม่ได้แบบมาแบบ perfect เลยนะคะ เริ่มมาจากคุณแอนดี้เช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ก็คือหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องรับแขกค่ะ แล้วเราก็เก็บเงินค่อยๆขยับขยายมาซื้อบ้านหลังนี้กันก็ด้วยน้ำพักน้ำแรงของเราสองคน
สวนหลังบ้านเราตรงนี้นะคะ อันนี้กล่องนี้ก็เป็นกล่องใส่ขยะนะคะ ใส่ ใส่เอ่อ ใส่กระดาษเอาไว้แยกขยะค่ะ สวน มีกุหลาบ อันนี้ต้น ต้นไผ่นะคะ ส่วนตรงนี้เราก็เพิ่ง renovate หมดนะคะ เพราะว่าป๊าป๊าเพิ่ง renovate หลังคาไป ช่วงหนึ่งเดือนที่แล้ว แต่ก็ยังไม่เสร็จยังเหลืออีกนิดนึงนะคะ บ้านตรงนี้ก็เลยจะยังรกๆหน่อย เพราะว่ายังไม่ได้เก็บของ นี่ก็สวนผักของแม่นะคะ เหี่ยวแล้วนะคะ ยังไม่ได้รดน้ำต้นไม้เลย <laughs> ยังไม่มีเวลา แต่รอดปะเนี่ย <laughs> อะไรลูก ไม่เอาสกปรก แม่ไม่ให้ระบายสี โอ้ยเอ็นดู เดี๋ยวแม่จะพาไปหาหมอนะลูกเนาะ วันอังคารนี้เรามีนัดหาหมอนะคะ อืม จะไปเช็คดูว่าน้องฟินแพ้อะไรนะคะ เข้าไปดูห้องน้ำกัน บ้านเราจะแบบ นี่
ชึบ ความรกของบ้านนะคะ ตรงนี้ นี่อ่าง มีนี่ อันนี้พวกนี้ก็ตั้งแต่มา ชุดเฟอร์นิเจอร์พวกนี้นะคะ มาตั้งแต่ตอนที่เรา เอ่อ ที่เราย้ายมาอยู่ค่ะ มันเป็นของดึกดำบรรพ์มาก หลายสิบปีมากค่ะ จริงๆเราอ่ะอยากจะซ่อมแซมห้องน้ำเคยให้ ให้ช่างมาประมูล เอ้ย ให้ช่างมาตีราคา ว่าค่าซ่อมห้องน้ำเท่าไหร่ เขาตีราคามาให้นะคะ สองหมื่นห้าพัน ยูโร ก็ ตกเบ็ดเสร็จก็เกือบล้านน่ะ แม่ก็เลยกับพ่อก็เลยบอกว่า โอเค งั้นเรายังไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องนี้ เอาไว้ทีหลัง เดี๋ยวรอเก็บเงินสัก สองสาม ปีก่อนแล้วค่อยซ่อมห้องน้ำ ตอนนี้ก็ อยู่ๆใช้เท่าที่มีอยู่ก็พอ <laughs> ใช้ทรัพยากรใช้ใช้ทรัพยากรที่มีน้อยอย่างประหยัด ออกจากห้องน้ำไปนะคะ ก็จะเป็นห้องนอนค่ะ นี่ อันนี้ที่ตากผ้า ผ้าห่ม ห้องนอนแรกก็จะเป็นห้องนอนของพี่เอมิลี่กับน้องฟินนะคะ เชะ นี่ นี่ห้องนอน อันนี้เตียงพี่เอมิลี่ นี่เตียงน้องฟิน นี่โต๊ะเขียนหนังสือป๊าป๊าทำให้นะคะ ทำเองหมดเลย โต๊ะเขียนหนังสือ มีทีวีให้ด้วย ติดให้หมดเลยสำหรับลูก ห้องก็ประมาณนี้นะคะ ตรงนี้ก็บรรยากาศรอบๆนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะเป็นไอ้ไอ้นี่ เป็นผ้าม่านสำหรับให้มันมืดอะค่ะ ห้องมันจะได้มืด เปิดก่อน โอเค ม่านตรงนี้นะคะ เอาไว้ใช้สำหรับช่วงหน้าร้อนค่ะ เพราะว่าหน้าร้อนของที่เบลเยียมหรือของที่ยุโรปนี่ก็คือสี่โมงเย็นห้าเอ้ยสี่ทุ่มห้าทุ่มก็ยังไม่มืดนะคะ ดังนั้นก็เลยต้องมีม่านตัวบังแสงเนี่ย ไม่งั้นก็เวลานอนมันก็จะสว่างตา มันก็จะทำให้นอนไม่หลับ ดังนั้นเราก็เลยต้องมี <laughs> ทุกบ้านต้องมีนะคะ แบบนี้
Mama,
ขี้มูก เอาเช็ดออกมาขี้มูกจามมันมีขี้มูก โอ้เป็นหวัดเหรอลูก โอ้เอ็นดูเป็นหวัด โอ้เป็นหวัด อากาศเปลี่ยนค่ะ เหมือนพี่เอมิลี่จะเป็นหวัดเลยตอนนี้มีน้ำมูก โอ้ย แล้วอันนี้อะไรอีกเนี่ยนี่ก็มาโชว์ขี้มูกดู ขี้มูกไหล เอ้าสับแล้วเนาะ อ่ะอ่ะ เอาเอาไปทิ้ง อ้าว อืม ประตูบ้าน สมบุกสมบัน
Maar je mag stof, ik kan een beetje vol.
อื ม ห้องสุดท้ายเป็นห้องพ่อกับแม่นะคะ ตรงนี้ ก็ไม่มีอะไรค่ะ เป็นห้องนอนธรรมดา อ๋อ เป็นห้องนอน ตรงนี้ก็ หน้าบ้านนะคะ หน้าต่างบานเนี้ย สามพัน ยูโร ก็ประมาณแสนกว่าบาท แสนกว่าบาท แทบแบบว่าน้ำตาเล็ดเลย อันนี้คือเป็นหน้าต่างธรรมดานะคะ ไม่ใช่แบบว่าเลิศหรูสแมนแตน คือเป็นหน้าต่างที่ทุกบ้านต้องมี เพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นกระจกสองชั้น เพื่อกันความเย็นเข้ามาข้างใน ดังนั้นมันก็เลยต้องแพงนิดนึงเนาะ ไม่ใช่ว่าเราจะเลิศหรูอลังการ เพราะว่าอยากได้ตัวแพง มันไม่ใช่ เราหาของถูกแล้วค่ะ แต่อันนี้คือสิ่งที่ถูกที่สุดสำหรับเรา <laughs> นี่ก็ ตู้เสื้อผ้านะคะของพวกเราแทน เยอะมาก ไม่ค่อยเป็นระเบียบเท่าไหร่ อะไรของเอมิลี่ นี่ อันนี้ของสองแสบตรงนี้ตู้เสื้อผ้านะคะ อันนี้ความเป็นระเบียบมาก เป็นผู้หญิงยิงเรือมาก ไม่ค่อยมีเวลาทุกคนจะให้มานั่งเก็บ พอเก็บได้ประมาณสักสามวันสี่วันก็กลับไปเป็นเหมือนเดิมไง ก็เลยดังนั้นก็เลยไม่เก็บค่ะ
โอเค
เนาะ
ค่ะ น้องฟีนจะนอนแล้วเหรอ จ้าอ๋อ น้องจะมานอนแล้วเหรอ โอเคค่ะ เราก็จบหมดแล้วเนาะ จริงๆบ้านเรามันหลังเล็ก ดูแป๊บเดียวชมแป๊บเดียวก็หมดแล้ว คือมันไม่มีอะไรมาก ไม่มีอะไรที่พิเศษอะไรเลยอะค่ะ โอเคนะน้องฟิน คลิปนี้เราก็จบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จะต้องพาน้องไปหาหมอนะคะ ไป หาหมอว่าน้องแพ้อะไรเนาะ โอเค บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ จุ๊บจุ๊บ <laughs>